โอเคครับ ก่อนอื่นต้องกราบสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่น่ารักกันด้วยนะครับ ผมพบกับทางช่อง ฮีโร่แมน ชาแนล ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะมานำเสนอข้อมูลข่าวสารหรือว่าแนะนำโปรแกรมดีๆ วันนี้นะครับแอดมินจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการซื้อบัตรเงินสดผ่านทางแอปพลิเคชัน True Money นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปที่ร้านสะดวกซื้อเลยนะครับ อาจจะติดปัญหาฝนตกหรือว่ามีระยะทางที่ไกลแบบนี้ เพียงแค่เรามีแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ เราก็สามารถซื้อผ่านได้เลย คลิกเข้าไปด้านในนะครับ ของโปรแกรมก็จะเข้าสู่หน้าหลักนะครับ หน้าหลักก็จะเป็นรูปบ้านนะครับ ด้านล่างแบบนี้ หลังจากนั้นนะครับให้เราเลื่อน ลงด้านล่างนะครับ จนเห็นคำว่าเกม และก็ของขวัญนะครับ แบบนี้ มันจะอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ ให้เราเลื่อนออกมานี่นะครับ ก็จะเห็น โปรแกรม True Money 50 บาทเห็นไหมครับ เราคลิกเข้าที่ ซื้อบัตรเงินสด ก็จะเห็นว่า มันมีตั้งแต่ 50 บาท 90 บาท 150 บาท 300 500 1,000 นะครับ วิธีการเช็คว่า True Money เราเนี่ยมี เงินเหลือเท่าไหร่นะครับ แล้วรูดลงมาเราจะเห็นว่ามันมีเงินอยู่ตรงนี้นะครับ ที่เราอาจสะสมแต้ม สะสมของรางวัลนะครับ จาก True Wallet เอามาเก็บไว้ที่นี่ หรือว่าอาจจะเป็นการเติมเงินไว้นะครับ คราวนี้ เราตอนนี้ของแอดมินอยู่ 77 บาท ก็จะเติมได้ 50 บาท ก็จะคลิกตรง 50 บาทนะครับ จะเห็นได้ว่าถ้าเราคลิกตรงไหนจะเป็นสีเทานะครับผม สีเทาก็จะตามไปแบบนี้ หลังจากนั้นกดถัดไปได้เลย ก็จะมีบิลนะครับ True Money ออกมาว่า บัตรกดเงินสดเนี่ยจำนวน 50 บาท ไม่มีค่าธรรมเนียม แล้วก็ชำระ 50 บาท เราก็ตอบ ชำระเลยนะครับ กดปุ่มสีส้มด้านล่าง มันจะเด้งเข้าสู่หน้า ให้เรากรอกรหัส OTP ที่ส่งไป ตามมือถือนะครับ เบอร์ของเรานะครับ ที่เราผูกบัญชีไว้ตั้งแต่ตอนแรก นำมาใส่เสร็จแล้วนะครับ ก็จะตอบตกลงนะครับ ยืนยัน OTP เขาก็จะส่งรหัส เป็นรหัสนะครับ เงินสดมาให้เราแบบนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้แล้วนะครับ เพื่อนๆ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีหนึ่งนะครับ ง่ายๆที่เราไม่ต้องไปที่ร้านสะดวกซื้อเลยกับโปรแกรม True Money นะครับ ก็สามารถที่จะซื้อผ่าน สะดวกมากนะครับ กับการใช้งานตัวนี้สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ทราบเนี่ย ถ้าได้ทราบแล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์อย่างมากเลย นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการในเว็บไซต์นี้นะครับ ก็ ที่แอดมินรีวิวไปนะครับ มี วิธีการ เป็นภาพให้เราดูว่าจะกด แบบไหนอะไรยังไงด้วยนะครับสำหรับเว็บไซต์นี้แอดมินจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างก็แล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปวิดีโอแล้วจำไม่ได้เนี่ยก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าเว็บไซต์นะครับแล้วก็ทำตามขั้นตอน ตามเว็บไซต์ได้เลยวันนี้นะครับผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ต้องรอติดตามวันนี้กราบสวัสดีครับผม